สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับพี่นุ่นค่ะ
พี่เอกครับผม
ในธีม Summer school เรียนสนุกได้ทุกที่
เรียนสนุกได้ทุกที่ วันนี้เรามีอะไรกันมาแนะนำพี่นุ่น
มีสี่รายการแต่มาดูของพี่นุ่นก่อนแล้วกันนะคะ
อ๋อ โอเค
ของพี่นุ่นมาด้วยสำนักพิมพ์เศษจัดจำหน่ายของเราเองค่ะ
อืม
จะเป็นคู่มือเรียนเตรียมสอบสำหรับม.ปลายแนวข้อสอบแกะภาษาอังกฤษค่ะ
มปลายมปลาย
มีใครบ้างที่ไม่รู้จักอาจารย์สุภวัฒน์ค่ะ
อืม
เล่มนี้เนื้อหาจะครอบคลุมไปด้วย เป็นข้อมูลล่าสุดข้อสอบล่าสุดของแกะที่รวมวิชาภาษาอังกฤษ
อืม
และจะมีแนวข้อสอบทั้งหมดอยู่ในนี้10 ชุดค่ะ
โอ
ราคาเบาๆค่ะพี่เอก
้ ครับ
195 บาทเท่านั้น
ซื้อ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 
ซื้อเลยนะคะ ข้างในก็จะมีเนื้อหากระดาษก็สบายตาอ่านแล้วดูไม่ยากมากเลยเล่มนี้
โอ้
นะคะ
แจ่มเลยพี่นุ่นเล่มนี้
ใช่แล้วภาษาอังกฤษไปแล้วก็ตามด้วยภาษาไทยเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสำนักพิมพ์ฟุกโลนี่ โดยอาจารย์ขลุ่ยนะหรือณภัทรรอดเหตุไทย อาจารย์นี้ก็ดัง
โอ้
อยู่หน้าร้านนี้ติด best seller ด้วยนะคะพี่เอก
ใช่ ต้องบอกว่าไปไหนโรงเรียนไหนเนี่ยในกระเป๋าเด็กนักเรียนเล่มนี้ฮิตที่สุดเลย
มีใครบ้างไม่รู้จักก็พลาดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ในเนื้อหาของเล่มนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยแบบฝึกหัดทั้งหมด
อืม
52 บทค่ะพี่เอก เหมือนข้อสอบจริงพร้อมเฉลยละเอียดนี่
อืม อืมอืม
หลักการทำข้อสอบข้างในอะไรเนี่ยพร้อม อ่านเล่มนี้จบเหมือนกับไปเรียนพิเศษกับอาจารย์คุยเลย
ใช่แล้วครับ
ในราคาเบาๆค่ะพี่เอกค่ะ195 บาทเท่านั้นค่ะ
195 ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้ค่ะ
เบาๆ
วันนี้ของพี่นุ่นก็เลยมาในแนวของภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วของพี่เอกราคาวันนี้
เราก็มีมาแนะนำสองเล่มก็คืออีกตัวนี้เรามี2วิชาแล้วเนาะเราก็จะมีอีก2 วิชาเนี้ยเดี๋ยวเราแนะนำเล่มนี้ก่อนนะครับ
วิชาอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อ๋อ อันนี้วิชาอะไรคะ
ก็จะเป็น Ultra Biology นะครับเป็นสรุปชีววิทยาของม.ปลายนะครับต้องบอกว่าเล่มนี้ดียังไงก็เนื้อหาจะครอบคลุมหลักสูตรการศึกษาหลักสูตรของการศึกษาแล้วก็หลักสูตรล่าสุดเลยนะครับแล้วก็น้องสามารถที่จะเรียนรู้ได้จากเล่มนี้ได้ครบทุกอย่างแม่นยำ
โอ้ล่าสุดเลย อ๋อ อันนี้รวมเลยเนาะชีวะ
ใช่ครับ
ม.4 ม .5 ม.6 เลย
ครับ ใช่แล้วครับผมเล่มนี้ก็เรียบเรียงโดยสำนักพิมพ์โมโนโคนิกนะครับ
อ๋อโมโนโคนิกโอ้อันนี้ก็ดังนะสำนักพิมพ์นี้
เป็นสำนักพิมพ์ที่ขายดีสำนักพิมพ์หนึ่งที่ร้านของเราเลยนะครับ
ค่ะ
ครับใครที่ยังไม่มีเล่มนี้ก็แนะนำเลยนะครับ
แนะนำอีกเช่นเคยเนาะ
ในราคาพิเศษนะครับเล่มนี้เพียง
เท่าไหร่เอ่ยคะพี่เอก
250 บาทเองพี่นุ่น
250 บาทโอ้เล่มหนานะพี่เอกไม่ซื้อไม่ได้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วนี่ต้องบอกว่าเนื้อหาเนี่ย
ไหนเอ่ย
ครับเนื้อหาก็เขียนด้วยสีนะครับก็จะพิมพ์สีนะครับ
อ๋อสีสันมีขั้นคือสีแต่ละสีนี้เขาจะบอกว่าเป็นการเพิ่มความจำนะคะ
อ่า ใช่แล้ว อ่า ครับผม
ฉะนั้นเขาจะทำแบบใครแบบที่บอกว่าเฮ้ยชีวะดูอ่านแล้วน่าเบื่อเล่มนี้ช่วยได้เนาะ
อ่า ก็จะเขียนได้น่าอ่านนะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับ
น่าซื้อมากๆเลย ค่ะเล่มต่อไปแล้วค่ะพี่เอก
เล่มต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งวิชานะครับเป็น
ค่ะ
Ultra Chemistry นะครับ
ของเคมีนะคะเล่มนี้
ก็เป็นเคมีอีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ดียังไงก็เป็นเล่มที่สรุปรวมเนื้อหาตั้งแต่ม.4
ค่ะ
ถึงม.6 เลยพี่นุ่น
อ๋อรวมเหมือนกันเคมีครบเลย
ครบทุกอย่างเลยนะครับเคมีมีเล่มนี้เล่มเดียวก็ เล่มอื่นไม่ต้องดูเลยครับตัวอย่างเรื่องนี้ก็จะมีรวบรวมเรื่องของตารางและแผนผังแล้วก็อธิบายละเอียดมากแล้วก็สามารถที่จะอ่านแนวข้อสอบเพื่อแยกแยะรายบทเพื่อทดสอบวัดความรู้ด้วยนะครับพี่นุ่น
จบเลยใช่ไหมคะ อืม โอ้ มีแนวข้อสอบด้วยโอ้โหไม่ธรรมดานะคะเล่มนี้
ใช่แล้วครับ ใช่ครับผมอันนี้ก็สำนักพิมพ์ Tutor Point
ติวเตอร์พอยต์โอ้อันนี้พี่นุ่น เคยได้ยินนะน้องๆก็ชอบ
Tutor Point ใช่ครับเป็นเล่มหนึ่งที่ขายดีในร้านเซียนบุ๊คเซ็นเตอร์ของเรา
อ๋อเพราะว่าเขาชอบทำเป็นซีรีส์น้องพี่เอกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับเล่มนี้แล้วก็ราคาก็จับต้องได้ง่าย
อ๋อ เท่าไหร่เอ่ย
เพียง 250 บาท
250 บาทค่ะรวมเคมี4
ใช่แล้วครับไม่แพง
5 6คุ้มมากๆคุ้มเวอร์
อ่า ใช่แล้วตัวนี้เราก็จะมีทั้งครบทั้งสี่วิชาเล่มนี้ก็
ใช่แล้วสี่เล่มนี้
อยู่ในช่วงที่ไม่รู้จะไปไหน
ช่วงนี้เนาะ
หรือว่าจะทำอะไรก็หยิบหนังสือมาติวพร้อมไว้ก่อนเปิดเทอมที่นู่น
อ๋อ อ่านทบทวนไปเนาะเก่งอยู่แล้วจะเก่งเพิ่มขึ้นค่ะ
ทบทวนไปในตัวใช่แล้ว ใช่
สี่วิชาเล่มนี้ถ้าทุกท่านสนใจนะคะ
อืม
สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนคะพี่เอก
ก็จะมีเพจ se-ed Book Center ทุกสาขาทั่วไปแล้วก็
ค่ะ
www.seed.com
ca.com
ก็สามารถเข้าไปหาซื้อได้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกับพี่เอกแล้วก็พี่นุ่นใหม่แล้วคอยติดตามนะคะว่าเราจะมีสินค้าดีๆมาแนะนำเป็นอะไรบ้างสำหรับวันนี้พี่นุ่นกับพี่เอกลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม อ่า ครับ สวัสดีครับ